มาครับเพื่อนๆวันนี้จะพามา แก้วาล์ว 1.9 เหมือนเดิมนะครับเป็น แก้แบบใหม่นะครับเดี๋ยว วันนี้จะพามาแล้วก็อธิบายวิธี ให้ดูให้ฟังกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็รัดโซ่ครับใช้ cable tie รัดโซ่แล้วก็ดูมาเหมือนเดิมเลย จุดไฟฟ้าสองจุดแล้วก็ มาอีกตัวนึงครับ มาเข้าเหวี่ยงของเรา ตัวสีฟ้านะครับ ให้ตรงกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ นี่ mark เราจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับส่วนมาส่วนทำไมวันนี้ไม่ถึงไม่พูดถึง mark ที่อยู่กับเฟือง cam นะครับเพราะว่าวันนี้ เราจะไม่ถอดเราจะไม่ถอด cam กันนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ถอด cam กันเราจะแก้วาล์วกันยังไงนะครับ อ่า อาจจะแบบว่าอาจจะเคย มีคนทำแล้วหรือยังไม่มีใครทำแต่ว่าถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้ ก็ ดูเป็นวิทยาทานเป็นตัวอย่างได้นะครับว่าเป็นแนวทางว่าจะทำยังไงอะไร กับรถลูกค้านะครับ เพื่อนช่างทุกคนแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่ชอบ อยากจะทำรถเองก็มาดูเป็นตัวอย่างได้ครับอาจจะ อาจจะแบบ ไม่มากก็น้อยนะครับความรู้ตรงนี้โอเค อ่าพอเราตั้งมาร์กอ่าตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จนะครับ รัดรัดโซ่คือไม่ให้โซ่ขยับ ถอดเฟืองจุดระเบิดข้างหลัง อ่าจับจุดระเบิดข้างหลังออกนะครับแล้วก็ถอดตัวตึงโซ่นะครับ ช่างช่างปาล์มกำลังถอดตัวตึงโซ่ออกเสร็จแล้ว ก็เราจะยก จานโซ่พร้อมโซ่นะครับขึ้นมาหาอะไรมาห้อยหน่อยนะพี่ หาอะไรมาห้อยหน่อยไม่ให้มันไม่ให้มันหย่อนนะครับ เดี๋ยวโซ่ข้างล่างมันจะ ข้ามเฟืองเอานะครับผม ดูให้ดีนะครับดูให้ละเอียดนะครับอย่าอย่า อย่าดูมันผ่านแล้วก็ไปทำเองนะครับดูให้ครบดูให้ละเอียดเพราะว่าหลายท่านที่ ดูคลิปผมแล้วไปทำเองนะครับอ่าคลิปก่อน บางคนก็โทรกลับมาบอก ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดบางคนก็โทรกลับมาบอกว่าใส่ไปแล้วรถวิ่งไม่ได้ใส่ไปแล้วรถมีเสียง ก็นี่นะครับผมถึงบอกว่าดูให้ละเอียดนะครับ แล้วก็บางคนถามว่าระยะห่าง ระหว่าง แคมกับตัวกระเดื่องนะครับ มันเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ระยะหมุด ที่เราจะใส่มันเท่าไหร่นะครับหมุด ระยะมันจะสูงต่ำขึ้นอยู่กับการสึกหรอความสึกหรอของรถแต่ละคันนะครับ อ่านั้น ก็โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดศูนย์ห้า สามสิบ จุดห้าห้า ประมาณนี้นะครับไม่ถึงสามสิบเอ็ดนะครับ หรือถ้าบางคันก็อาจจะแค่ สามสิบจุดสี่ สามสิบจุดสี่ห้า อยู่ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ นะครับผม อ่าเดี๋ยว มาว่ากันต่อเลยเรื่องนี้ ดูนะครับว่าจะทำยังไง จะยกออกท่าไหนนะครับโอเค มารับชมกันต่อเลย นี่นะครับ
เราสิ
พอเรา ทำ mark อะไรสามจุด ทุกอย่างตรงหมดแล้วแล้วก็ มาถอดน็อตตัวนี้ครับตัวล็อกชั้นชั้นชั้นแรกของมันครับชั้นที่ว่าล็อกแคม แต่ไม่ต้องถอดน็อตแคมนะ ถอดแค่น็อตตัวนี้นี่ มันจะมีแบบนี้รอบนอกอย่างนี้แล้วก็มีน็อตกลางเรียงมาเลย ข้างๆก็เหมือนกันแล้วก็จะมีอีกสองตัวอยู่ตรงนี้ พอถอดเสร็จหมดแล้ว ก็ยกขึ้นมาเลย เดี๋ยวช่างยกขึ้นมาให้ดูนะครับยกขึ้นมาเลยครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆอ่า พอยกขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ก็คือ เรายกออกหมดทั้งทั้งห้องเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็เอาออกมาพอพอพอทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ mark ตัวนี้ ข้างข้างหน้าจะเป็นจุดไข่ปลา ข้างหลังมันจะตรงโดยอัตโนมัติเลย นี่นะครับ นี้ ทีนี้ก็ เพื่อนๆก็สามารถหยิบกระเดื่องออก ได้เลย แล้วก็เอาหมุดออก เอาหมุดเดิมออกแล้วก็หย่อนหมุดซิ่งลงไปนะครับ ก็หย่อนหมุดที่ว่าหมุดที่เราจะแก้ลงไป ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ สามสิบจุดสี่ นะครับระยะมัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะหย่อนลงไปแล้วก็ประกอบกับให้ดูนะครับดูให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนการทำเองไม่อย่างนั้นเดี๋ยว มันจะ อ่าเดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวพังเอาเหมือนเหมือนทุกครั้งที่โทรมาครับลูกค้าหลายคนโทรมาทำเองนะครับแต่ว่าไม่ติดก็ดูให้ละเอียดนะครับ อ่าครับดู ทำให้ดูต่อนะครับผม นี่นะครับหมุดแก้วาล์วของเราที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัว ตัวใหม่อันนี้คือตัวมากับรถนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะ บางคนเขาไปซื้อมามันจะเป็นแบบรุ่นเชื่อมเอา เอ่อเพื่อนๆ ก็คือเขาเอาตัวเก่าเนี่ยครับ ไปกดระยะ แล้วก็เชื่อม แล้วก็มาใส่ แล้วก็โทรมาถามผมว่าทำไมมันดังงั้นอย่างนี้ ผมก็ตอบลูกค้าว่าไม่ได้ว่ามันทำไมมันดังว่า จริงๆอ่ะการที่มันดังเพราะว่าเราใส่หมุดแก้วเข้าไปเนี่ยมันก็ดังกว่าหมุดเดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ใช้น้ำมัน ขึ้น อ่ามาดันตัวตีนผีของเรา ให้มันตึงตลอดเวลาแต่ไม่ถึงกับกดนะครับ อ่าทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยคือมันตายตัว ระยะตายตัวเราต้องหาระยะให้มันได้ได้พอดีค่อยใส่เข้าไป นี่แต่ว่าเวลารถที่มันจูนหรือ remap มา วิ่งเร็วๆหรือใช้รอบสูงครับถ้าเป็นจุดหมุดเดิม อ่ามันจะกระเด็นออกได้เลยเพราะว่ามัน มันกดมันกดขึ้นลงเร็วจนตัวเนี้ยมันไม่ทันมันปั๊มน้ำมันไม่ทันพูดง่ายๆเลย ที่เขาเรียกว่าวาล์วลอยวาล์วลอยอ่ะก็คือตัวเนี้ยมันกระเด็นออกมานี่แหละมันก็เลยลอยออกมาเลย ทีเนี้ยก็บันเทิงเลยทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย เราทำการแก้แก้ไขใหม่ ตอนนี้ก็กำกำลังทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดตรง รูที่ว่าเพื่อนๆจะเห็นรูนะที่ว่าขันล็อกหัวฉีดนะ มันจะชอบเป็นอันเนี้ยดินจะครอบลงมาเพราะมันอยู่รอบนอกดินจะครอบลงไปเราขันเขาขันเข้าไม่ได้พักกัน พอขันเข้าไม่ได้แล้วก็ ไปฝืนมันหน่อยเพื่อนๆฝืนเสร็จแล้วก็ น็อตก็ ปีนเกลียวบ้างน็อตหวานบ้าง แล้วก็บางทีก็ต้องตามใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร หลายคนก็อาจจะรู้แหละแต่นี่คือพูดพูดให้ฟังสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะอย่ารำคาญกันอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ นี่นะครับ ใส่หมุดเข้าไปแล้วใส่ตัวแก้ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็วางกระเดื่องเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยก ตัวนี้ครับทำความสะอาดให้ให้ดีนะเพื่อนๆ เอาเรือออกมาแล้ว ก็จะวางเข้าไปเลยนะครับ สังเกตว่าเราไม่ได้ถอดแคมออกแล้วเรา อ่าตัวเฟืองสารตัวนี้มันก็จะไม่แยกจากกันนะครับ อ่ายกขึ้นในช่าง นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่า ทีนี้เราก็จะไล่ขันน็อตให้อ้อมเลยนะ ครับเรามาดูกัน นี่นะครับพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว ใส่จานโซ่กับโซ่นะครับแล้วก็มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวปั่นเซ็นเซอร์นะครับ แคม นี่ตัวจุดระเบิด เราก็ขันน็อต ทุกอย่างเสร็จแล้วประกอบมันจะผิด mark ได้เป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่า มันมันจะ อ่า ยึดเอาน็อตสามตัวเนี่ยครับ ที่ตัวล็อกโซ่เนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่ไม่มีทางที่จะข้ามไปได้เลยช่องหนึ่งเพราะว่า ช่องหนึ่งมันก็หลายหลายฟันใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยมันก็จะอยู่ช่องใครช่องมันละ มันก็จะขันง่ายแล้วตอนเนี้ยปัญหาเรื่องการสั่นเฟืองตรงเนี้ยที่ว่า mark ไม่ถูก ก็จะหมดไปนะครับ แก้วิธีนี้ก็ได้แก้วิธีเก่าก็ได้แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับไม่มีไม่มีผิดไม่ถูกนะครับ อยู่ที่ความชอบ แล้วก็ความถนัดนะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้เราก็ พามาดู ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะทำง่ายกว่ายกพินแคมออกมา สำหรับผมนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนก็อาจจะชอบแบบ ยกพินแคมมาเลย หรือจะชอบยกทั้งยวงก็ได้ครับทั้งสองอย่าง ลอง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 ดูครับเพื่อนๆลองทำดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบไม่มีอะไรมากก็ด่วนๆรีบทำก็รีบถ่ายแล้วก็ ตัดต่อแล้วก็รีบลงให้ดูเลยครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมแล้วก็ เอฟ ซี คนที่ชอบมาดู ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ติดตามกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม